เริ่ด 5
เลิศ
ช่วงคาถาคาถาเริ่ดสนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ยาแก้ไอตราลอซู บรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ร้านโฟร์ดินเนอร์บาร์แอนด์รีสอร์ทแยกเกษตรนวมินทร์เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา โทร 025080740
เอาละค่ะได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะกับช่วง
คาถาคาถาเลิศ
เลิศนี่ อยากทราบค่ะอาจารย์ว่าดวงของคน7วันเนี่ยใครรวยและจะรวยยังไงจะรุ่งยังไงในปีแพะ
อาทิตย์รวยเพราะงาน ในปีนี้ จะได้งานที่ดีจะได้ทำงานที่เหมือนได้เงินก้อนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ทำให้รวยขึ้นมาถือว่าเลิศได้ไพ่พระแม่อุมา
วันจันทร์ ค่ะ
วันจันทร์จะรวยด้วยความรัก
คู่พารวย
คู่พารวย
อืม
ถ้าเป็นคนโสดแปลว่าเพศตรงข้ามให้คุณการมีแฟนที่ไม่รวยแต่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่ที่เหมาะสมทำให้ทำมาค้าขึ้นรวยขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนอีกหนึ่งวันอังคารได้
ค่ะ
The Lover จะรวย
อืม
ด้วยความสวย
แปลว่าถ้าเกิดใครคิดจะทำธุรกิจครีมบ้างล่ะ อะไรเกี่ยวกับความสวยความงามยาวิตามินอะไรก็แล้วแต่ขายดีแน่นอน
ขายดีแน่นอนคุณที่เกิดวันพุธได้ไพ่อัลชิมี จะรวยด้วยการเปลี่ยนอาชีพ หรือรวยด้วยการเปลี่ยนงานวันพฤหัสบดีพระรามเดินดง
คืออะไรอะอาจารย์
The Fool แปลว่าต้องเดินทางคืองานอาจจะไปกับเที่ยวก็ได้เที่ยวจะไปกับงานก็ได้หรือเที่ยวอย่างเดียวก็ได้
อืม
ต่อไปวันศุกร์
ค่ะ
ปีนี้วันศุกร์จะสบายเลี่ยงเลี้ยงเย็นๆจากผลที่ตัวเอง
อืม
ทำมาแล้วก็ควรจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่มและงานบันเทิง จะเด่นเป็นที่สุดวันเสาร์ได้พระฤาษีชนกวันเสาร์เนี่ยอย่าคิดเรื่องรักเยอะ เพราะวันเสาร์เป็นวันที่ทุ่มเทปีนี้เด่นเรื่องงาน และโดยเฉพาะงานด้านอาจารย์นักวิชาการครูการสอบการแข่งขันงานด้านกีฬา
ค่ะ
จะเด่นเป็นพิเศษสรุปแล้ว7วัน
วันศุกร์ดีที่สุด
แต่รวยทุกวัน
อืม
แต่วิธีการที่ได้มารวยคนละแบบกัน
รู้ครบ7วันเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์แต่ว่าตามธรรมเนียมของรายการเริ่ด 5ของเราค่ะคาถาอาจารย์นี่เป็นที่โด่งดังมากงั้นวันนี้ขอเป็นคาถาไร้หนี้ค่ะ
ห้าม
อืม
หอยหัก ห้ามนี่แปลว่า ห้ามที่จะซื้อของฟุ่มเฟือย
อืม
หอยนี่คือให้เราคิดถึงเบี้ยน้อยหอยน้อย
อืม
ก็คืออย่าใช้เงินเกินตัวและสุดท้ายหัก
อืม ค่ะ
หักนี่หมายถึงว่าหักห้ามใจหักใจในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีโดยที่ยังในช่วงเวลานี้เนี่ยมันยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้
อืม และนี่เลยค่ะก็คือคาถาเริ่ดนะคะห้ามหอยหักค่ะ และรายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ
อยากจะเป็นคนเลิศง่ายๆแบบนี้นะครับนอกจากดูเริ่ด
ค่ะ
5แล้วเราจะต้องรักตัวเองด้วยซานิ
อืม ค่ะ
รักตัวเองไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับต้องหัดพัฒนาตัวเองคิดดีทำดีพูดดีรักตัวเองแล้ว กระจายความรักสู่คนรอบข้างด้วยแค่นี้ก็
เริ่ด
เลิศ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าเริ่ดค่ะจากคอมมิตอซินนะคะแล้วก็สถานที่ถ่ายทำเริ่ดโฟร์ดินเนอร์แยกเกษตรนวมินทร์เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับวันอังคารหน้า 5 โมงเย็นทางททบ 5
ในรายการเริ่ด 5วันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ